สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนล อีกครั้งนะครับ ก็กลับมาพบกันเป็นคลิปที่2นะครับ ก็เช่นเคยนะครับยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับแล้วก็ กับ FC ทุกท่านนะครับเนาะ ที่ทยอยทำบุญมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในกลุ่ม LINE เนาะ แล้วก็ที่แอดยังไม่ได้ตอบก็ขออภัยนะครับเนาะ แล้วก็ยังไงก็ต้องฝากผลงานเพลงด้วยนะครับ เข้าไปรับชมเป็นกำลังใจให้แอดเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเพลงใหม่ก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะครับ แหมวันนี้ก็มาตามฝันคุณยายนะครับ โอ้ต้องบอกตรงๆว่าสำหรับแอดแล้วก็ถือว่า สัญญาณรอบนี้ถือว่าดีนะ ไอ้ที่ดีก็คือว่า คือไม่ค่อยแทรกเนาะคุณยายเหมือนเขาไม่ได้แทรกเท่าไหร่นะครับ ก็บางงวดที่ฝันดีมากๆนะครับ แต่ว่าเหมือนเขามาแทรกเข้า มาบอกนะครับแต่งวดนี้ออกมาในลักษณะ จะเป็นปริศนาบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ดูแล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับแอดแล้วถือว่า แบบเหมือนนิ่งๆอ่ะเหมือนเขาไม่มาแทรกไม่มาหลอกคุณยายอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ แล้วก็ งวดที่แล้วก็ต้องบอกว่า แหมก็ถือว่า จะว่าพลาดก็ไม่เชิงเนาะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับงวดที่แล้วก็ยังมีต่อเนื่องกับนี้นะครับ ฝันแรกนะครับคุณยาย ฝันว่าตัวเองไปไหนไม่รู้นะครับ แล้วก็มีคนตะโกนว่า ยายทุนะครับยายทุตายนะครับ ก็เขาบอกแค่ยายทุตายนะครับทีนี้ก็ เหมือนเขามองไปก็เห็นรูแบบ ก็เรียกตะโพกแล้วกันนะครับเนาะรูทวารเนี่ยแหละเป็นรูเนาะ ทีนี้คุณยายก็พยายามปลุกยายทุนะครับ ก็ แกก็แบกกลับมานะครับ แล้วก็มีแต่คนโห่แบบเหมือน เขาบอกเป็นสัญลักษณ์นะครับ เห็นรูตูดเนี่ยแหละครับก็ คนเขาก็โห่ยายทุนะครับ ก็ อันนี้คือฝันแรกเนาะ ก็เป็นเหมือนปริศนาอย่างที่บอกนะครับ ส่วนยายทุนี่อายุ72นะครับ ตายแล้วก็ถือว่าฟื้นนะครับ ก็เลขน่าจะไปตรงกับในหลวงเนาะ แล้วก็ฝันต่อมานะครับคุณยายก็ฝันว่ามีคนมาทอผ้านะครับ เหมือนเขาจำแลงนะครับจำแลงคุณยายบอกไม่รู้ใครหรอก เหมือนมาทออยู่หน้าบ้านนะครับ และแกก็เลยไปถามว่าไอ้ผ้าไหมผ้าสิ้นเนี่ย ขายผืนเท่าไหร่นะครับ ก็มีคนหนึ่งเขาบอกว่า018เนาะ อีกคนเขาบอกว่า180นะครับ180 108นะครับ พอดีวันนั้นลาวออก9018นะครับเนาะก็ถือว่า แต่ว่าเลขนี้ก็ยังอยู่ในฝันแรกนะครับแล้วก็ คุณยายเอาเลขมาเสี่ยงดูนะครับก็ปรากฏว่า เขาให้คุณยายนะครับใส่เนี่ยคุณยายที่ใส่ผ้าถุงเนี่ยแหละครับให้เอาตูดไปหย่อนใน ปลักควายเพื่อน FC ที่ควายชอบไปนอนแช่น้ำอ่ะ คุณยายบอกว่ามันเป็นวงกลมเลยนะเป็นวงกลมเหมือนเลขศูนย์เลย ก็เนี่ยสะโพกแกเขาบอกให้หย่อนสะโพกไป ในปลักควายในน้ำตรงนั้นนะครับเนาะ ก็ แกบอก ไอ้ปลักควายนี่เป็นวงกลมเหมือนเลขศูนย์เลยแกบอกนะครับ แล้วก็ ไอ้ส่วนฝันนี้นะครับคุณยายบอกว่า คือมีแอดด้วยแอดก็มาเหมือนประมาณว่าแอดมาแล้วก็เหมือนร้องหาคุณยายน่ะ ไม่รู้เขาจำแรงเป็นแอดหรือเปล่าแล้วก็มาบอกว่า บอกผมแอด ผมมาแล้วคุณยาย มาแล้วมาแล้วเขาบอกไอ้สิ่งที่ส่งไปให้ FC เนี่ย แล้ว FC ส่งกลับมาเยอะมากอะไรเงี้ยนะระเบิดระเบ้อเลยนะครับ นี่คือฝันคุณยายแกบอกว่าโอ้โหงวดนี้ สัญญาณดีอ่ะถ้าสำหรับแอดนะอันนี้คือเลขหนึ่งนะครับเนาะ นี่คือเลขหนึ่งเดี๋ยวแอดจะให้ดูว่ามีเลขไหนนะครับนี่คือความฝันไม่บอกเลขนะครับแต่ว่า ตีเป็นเลขได้นะครับส่วนอีกฝันหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ส่วนอีกฝันนี้จะเป็นฝันที่สองนะครับฝันที่สองก็คืออีกตัวเลขหนึ่งนะครับ งวดนี้สัญญาณชัดมากเลยนะครับ วันพระนะครับคุณยายก็ขึ้นไปที่บูชาเนาะ ก็เหมือนไปไหว้ขอพรขออะไรนะครับที่เจ้านางเคยให้ อะไรมานะครับเนาะ พอตกกลางคืนคุณยายก็ฝันนะครับ ก็ฝันว่า คุณตามาเนาะ งวดที่แล้วคุณตาก็คุณยายก็ฝันเห็นคุณตานะคุณตามาแกก็คิดว่า90นะครับเพราะว่าทุกทีที่ฝันเห็นคุณตาน่ะ ก็ จะชอบออก90ด้วยอะไรบางทีเนาะเพราะชื่อคุณตาเคยเนาะ แฟนของคุณยายนะครับ แต่ที่ไหนได้นะครับไปออกพ.ศ.แกนะครับ2503นะครับ แหม่ วันนี้คุณตาก็มาอีกนะครับก็เหมือนประมาณมาแล้วก็จะจับเอวคุณยายคุณยายก็สะบัดมือนะ เพราะว่าสะบัดมือแล้วคุณตาก็บอกว่า อย่าผลักแกแรงอย่าผลักแกแรง แกให้ดูนิ้วมือเนี่ย นิ้วมือทั้ง5นิ้วเนี่ยมันขาดหมดแล้วนะแกบอกมันขาดหมดแล้ว ก็ แต่แกบอกว่าเสียงแกดังมากเลยเนาะ เสียงคุณตาได้ดังมากคุณตาบอกมือเนี่ย ไอ้มือที่ขาด5นิ้วเนี่ย ไอ้ที่เห็นอยู่นี่คือต่อไว้นะจริงๆนะคือขาดแล้ว แกบอกว่ายกขึ้นสูงๆเนี่ยยกขึ้นให้ดูว่าข้างบนนะ เหมือนประมาณบอกว่าเลขนี้มันมาข้างบนนะ ชูนิ้วให้มือนิ้วขาดทั้ง5นิ้วเลยนะครับ ก็ คุณยายก็ลองเสี่ยงนะครับ หลังจากฝันเห็นคุณตาแล้วก็ลองเสี่ยงดู ก็ปรากฏว่ามีคนมานะครับ ใครก็ไม่รู้มาโหวกเวกโวยวายแล้วก็ประมาณว่า เขามาจากกรุงเทพนะไปทางไหนมีแต่คนขาด5นิ้วเลยนะ นิ้วด้วนนะครับมีแต่คนชูนิ้วด้วน5นิ้วนิ้วด้วนหมดเลยนะครับ ก็ ก็คงเป็นเลขอะไรไม่ได้นะครับ งวดนี้ ก็คุณยายคือแบบ สัญญาณงวดนี้ต้องบอกว่าเป็นสัญลักษณ์เนาะไม่ได้บอกเป็นตัวเลขเหมือนหลายๆงวดที่บอกเป็นตัวเลขบางทีก็ไม่ใช่นะครับเหมือนมากลบเหมือนมาหลอกนะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นสัญลักษณ์เหมือนงวดที่ว่าปลาลงไปใน หลุมตกหลุมตายจับกบอะไรเงี้ยนะอันนั้นนะชัดเจนเนาะ ก็ตัวเลขก็คงจะตีเป็นเลขอะไรไม่ได้นะครับนอกจาก อันนี้นะครับอันนี้ฝันแรกที่ฝันว่า เกี่ยวกับ คนตายแล้วก็ผ้าถุงเนาะที่จุ่มไปในปลักควายนะครับเนาะ ก็ คุณยายก็ตีเป็นเลขนี้เลยนะครับ ก็ถือว่า ส่วนฝันหลังที่เห็นคุณพ่อเคยนะครับแกบอกเคยก็คือ9นะครับ ส่วน5นิ้วที่ขาดก็ตีเป็น5005นะครับเนาะ ก็ท่านใดจะตัดเล่น90ก็ได้นะครับ90ก็มาจากคุณพ่อเคยเนาะ แกบอกทุกครั้งที่ฝันเห็นก็นามชื่อนามออกไปเป็นเลข9นะครับ งวดที่แล้ว503นะพศเต็มๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คงเป็นเลขอื่นไม่ได้เนาะเพื่อน FC ก็ลองดูนะครับเนาะ ค่อนข้างชัดเจนนะครับสัญญาณมาแบบเรียบๆนะครับงวดนี้ แต่ไม่มีเหมือนเขาแทรกมาหลอกเลยนะครับ ลองดูนะครับเนาะ อ่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามเนาะพรุ่งนี้ก็เราก็สรุปกันสักหน่อยนะครับเลขเราไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ เน้นๆเอานะครับเนาะ เอาละครับวันนี้คงจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ